สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ เสียงที่ดังมาจากก้อนเมฆนั้นเป็นบางสิ่งที่ฮันเซนเคยได้ยินมาก่อน พวกมันเป็นเสียงเดียวกันกับที่ดังออกมาจากประตูทองของ Golden g o l e r ไม่มีใครรู้ว่าผ่านประตูทองนั่นไปมีอะไรอยู่ ใครก็ตามที่ถูกดึงเข้าไปข้างในมักจะต้องตาย มันไม่เคยมีใครกลับออกมาหลังจากที่ถูกดึงเข้าไปในประตูทอง ในตอนที่ฮันเซนยืนอยู่ต่อหน้าประตูทอง เขาจะได้ยินเสียงประหลาดที่ฟังเหมือนเสียงสวดมนต์ แต่เนื่องจากฮันเซนไม่เคยเข้าไปในประตู มันจึงเป็นบางสิ่งที่ไม่ชัดเจน ตอนนี้เมื่อฮันเซนพยายามนึกถึงมัน เสียงจากประตูทองก็ฟังดูเหมือนกับเสียงที่ออกมา จากก้อนเมฆนี้ฮันเซนยังคงไม่เข้าใจความหมายของเสียง ผู้หญิงส่วนใหญ่นั้นรักการช้อปปิ้ง แม้แต่สามนักร้องที่โด่งดังที่สุดเองก็เช่นกัน ซึ่งนั่นรวมถึงเฟิงเฟยเฟย ขณะที่เธอกำลังอยู่ระหว่างการค้นหาสินค้าภายในชุมชนเสมือน แต่เธอแตกต่างไปจากผู้หญิงทั่วๆไป เธอไม่ได้ต้องการจะซื้อเครื่องสำอาง เธอพยายามค้นหาแมลงแปดเสียง เธอไม่ได้รับแมลงแปดเสียงจากการไปที่หุบเขาไนท์คลาย แล้วเธอก็ขี้เกียจจะกลับไปที่นั่นอีกครั้ง ดังนั้นเธอจึงคิดจะซื้อแมลงแปดเสียงจากอินเทอร์เน็ตแทน เธอต้องการจะสร้างยาที่ช่วยบำรุงคอของเธอ เธอทำการค้นหาแมลงแปดเสียงโดยจัดเรียงจากราคาสูงสุดไปต่ำสุด เฟิงเฟยเฟยไม่สนใจว่ามันจะราคาเท่าไหร่ เธอต้องการแค่ของที่ดีที่สุดเท่านั้น ในตอนที่รายชื่อสินค้าแต่ละชิ้นปรากฏขึ้นมาตรงหน้า สินค้าชิ้นแรกสุดก็ทำให้เธอต้องตกใจ ไข่ยีนแมลงแปดเสียงกลายพันธุ์ ของจริงเหรอเนี่ย เฟิงเฟยเฟยรีบคลิกดูสินค้า และรูปโฮโลแกรมของไข่ยีนแมลงแปดเสียงกลายพันธุ์ก็ปรากฏขึ้นมา มันเป็นไข่ยีนแมลงแปดเสียงกลายพันธุ์จริงๆด้วย เฟิงเฟยเฟยรู้สึกดีใจอย่างมาก ภายในชุมชนเสมือนสินค้าที่ถูกนำมาวางขายนั้นจะต้องผ่านการสแกนเพื่อพิสูจน์ว่าสินค้านั้นเป็นของจริง แต่ในตอนที่เฟิงเฟยเฟยเห็นราคาของมันเธอก็ต้องขมวดคิ้ว ราคาที่ถูกตั้งเอาไว้นั้นเป็นราคาสูงสุด ซึ่งก็คือ เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้น ไข่ยีนแมลงแปดเสียงกลายพันธุ์นั้นเป็นอะไรที่หายากมากๆ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็เป็นแค่ยีนเลสระดับเอิญอยู่ดี ด้วยเหตุนั้นไม่ว่าจะดูยังไงราคาที่ตั้งเอาไว้ก็สูงเกินไป เห็นได้ชัดว่าเจ้าของร้านไม่ได้มีเจตนาที่จะขายมัน คุณเจ้าของร้าน คุณจะขายไข่ยีนแมลงแปดเสียงกลายพันธุ์นี้ยังไง เฟิงเฟยเฟยติดต่อไปหาคนที่รับผิดชอบร้าน เรียนคุณลูกค้า ร้านค้าของเราขายสินค้าตามราคาที่ถูกตั้งเอาไว้ ตราบใดที่สินค้ายังไม่หมดคุณลูกค้าที่สั่งซื้อสินค้าได้ทุกเมื่อ ทางเราจะทำการส่งสินค้าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าสินค้าไม่ไปถึงมือคุณลูกค้าภายในเวลานั้น ทางเรายินดีจะจ่ายคืนให้เป็นสองเท่า คนรับหน้าที่ติดต่อกับลูกค้านั้นไม่ใช่มิสเตอร์หยางแต่เป็นเพียงชื่อ เธอตั้งใจทำงานอย่างมาก ถึงแม้เธอจะได้รับคำบ่นจากคนที่ติดต่อเข้ามาเธอก็ไม่เคยรู้สึกโกรธแต่อย่างใด เจียงซื่อและโหยโหยเคยเป็นทาสมาก่อน ตอนนี้เมื่อพวกเธอได้มาติดตามแฮนเซนเขาก็ไม่ได้ปฏิบัติกับพวกเธอเหมือนกับทาส เจียงซื่อรู้สึกซาบซึ้งอย่างมากในเรื่องนั้น เธอจึงพยายามทำงานที่แฮนเซนบอกให้ทำอย่างเต็มที่ ข้าต้องการจะซื้อมันจริงๆ ดังนั้นบอกว่าพวกคุณจะขายมันในราคาเท่าไหร่ เฟิงเฟยเฟยพูด เรียนลูกค้า ทางเราจะไม่ขายมันในราคาที่ต่ำกว่านี้ เจียงซื่อพูด นั่นคือราคาที่ต่ำที่สุดแล้ว ถ้าคุณลูกค้าไม่ถูกใจราคาคุณลูกค้าลองดูสินค้าอื่นภายในร้าน นอกจากไข่ยีนแมลงแปดเสียงกลายพันธุ์แล้วในร้านของเรายังมีไข่ยีนแมลงแปดเสียงระดับไวคาวางขาย พวกมันมีคุณภาพดีและราคาไม่แพง คำพูดเหล่านี้เป็นสิ่งที่มิสเตอร์หยางสอนให้กับเจียงซื่อ และเธอก็พูดพวกมันออกมาได้อย่างคล่องแคล่ว เฟิงเฟยเฟยมองไปรอบๆและเห็นว่าร้านค้าขายไข่ยีนของแมลงแปดเสียงธรรมดาด้วยเช่นกัน แต่ด้วยฐานะของเธอ ไข่ยีนของแมลงแปดเสียงธรรมดาจึงไม่ถูกใจเธอ ถ้าคุณเกิดต้องการจะขายมันขึ้นมา คุณช่วยติดต่อมาหาฉันได้ไหม เฟิงเฟยเฟยพูดก่อนที่จะจากไป เฟิงเฟยเฟยรู้สึกหดหู่ เธอไม่ได้ต้องการจะซื้อไข่ยีนแมลงแปดเสียงกลายพันธุ์มาใช้เอง แต่เธอต้องการจะมอบมันเป็นของขวัญให้กับหลานสาวของเธอ ถึงแม้เฟิงเฟยเฟยจะมียีนเลสธาตุเสียงที่ดีกว่าอยู่ แต่ระดับของพวกมันก็สูงเกินไป หลานสาวของเธอยังเด็ก เธอยังไม่สามารถรวมร่างกับยีนเลสที่มีระดับสูงได้ ส่วนแมลงแปดเสียงกลายพันธุ์นั้นระดับไม่สูงมากนัก ยิ่งไปกว่านั้นมันยังเป็นแค่ไข่ยีน ถ้ามันฟักตัวออกมามันก็เป็นแค่ยีนเลสวัยเยาว์ ดังนั้นมันจึงเหมาะสมกับเด็ก และในตอนที่แมลงแปดเสียงกลายพันธุ์เติบโตขึ้นมาจนกลายเป็นร่างสุดยอด มันจะช่วยพัฒนาเสียงของคนคนนั้นอย่างมาก มันดียิ่งกว่ายีนเลสระดับมาคริสหรือระยุกซะอีก น่าเสียดายที่เจ้าของร้านไม่มีเจตนาที่จะขายมัน เฟิงเฟยเฟยมองไปที่ชื่อของร้าน และสังเกตเห็นว่าร้านร้านนั้นมีชื่อว่าร้านค้า ภายในคฤหาสน์ของตระกูลกงซู คนงานคนหนึ่งเข้าไปในห้องกงซูจินและโค้งคำนับก่อนที่จะพูดว่า นายน้อย ข้อมูลที่นายน้อยให้ข้าไปตรวจสอบอยู่นี่ละ หลังจากนั้นคนงานก็เอาไฟล์ข้อมูลออกมาวางอยู่ตรงหน้ากงซูจิน ดีมาก กงซูจินมองดูข้อมูลแล้วพูดขึ้นว่า เจ้าคนบ้านนอกนั้นมาจากเมืองแอนเชียนก็อดอย่างนั้นเหรอ <laughs> เขาไม่มีภูมิหลัง แต่ถึงอย่างนั้นเขากลับกล้าดูถูกข้าอย่างนั้นเหรอ ข้าต้องสั่งสอนบทเรียนให้กับเขา ไม่อย่างนั้นเขาจะไม่เข้าใจว่าการที่ขุนนางมากมายอยู่ใต้เท้าขององค์ชายคนหนึ่งนั้นหมายความว่ายังไง นายน้อย คนอย่างเขาไม่คู่ควรให้นายน้อยต้องลงมือเอง นายน้อยแค่ส่งใครสักคนไปก็เพียงพอแล้ว คนงานโค้งคำนับและพูดแนะนำ เจ้าพูดถูก กงซูจินพูด ข้าให้เจ้าจัดการเรื่องนี้ จำเอาไว้ว่าเจ้าต้องนำร่างของแมลงแปดเสียงกลายพันธุ์กลับมาในสภาพสมบูรณ์ มันจะถึงวันเกิดของคุณเฟยเฟยในอีกไม่กี่วัน ข้าจะมอบมันเป็นของขวัญให้กับนาง นายน้อยไม่ต้องกังวล ข้าจะทำเรื่องทั้งหมดนี้อย่างลับๆ โหลจิวพูดด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยจิตสังหาร นายท่าน ไข่ยีนของแมลงแปดเสียงห้าใบถูกขายไปเรียบร้อยแล้ว แต่ละใบขายได้ในราคา สามหมื่นห้าพัน ชิ้น และมีผู้คนจำนวนมากพยายามที่จะถามราคาของไข่ยีนแมลงแปดเสียงกลายพันธุ์ มิสเตอร์หยางรายงานผลลัพธ์ด้วยความดีใจ ร้านของเขาเพิ่งจะเปิดทำการได้เพียงแค่วันเดียว แต่พวกเขาขายไข่ยีนได้เงินเป็นจำนวนมากแล้วมันจึงเป็นเรื่องปกติที่จะรู้สึกดีใจ ทำได้ดีมาก แฮนเซนพยักหน้า เงินที่ได้จากการขายไข่ยีนถือว่าไม่ใช่จำนวนน้อยๆสำหรับมิสเตอร์หยาง แต่มันไม่ได้มีความหมายอะไรสำหรับแฮนเซนจริงๆแล้วเขาไม่ได้สนใจอะไรมัน อีกเรื่องหนึ่ง นี่นายท่านได้ยินเกี่ยวกับเรื่องประหลาดที่เกิดขึ้นกับเมืองกำแพงหยกไหม มิสเตอร์หยางถาม แฮนเซนมองไปที่มิสเตอร์หยางและถาม เรื่องประหลาดอะไร มิสเตอร์หยางพูด ในวันที่เจ็ดของเดือนก่อน มันเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ขึ้นภายในเมืองกำแพงหยก วิหารอัลฟาของราชวงศ์ฉินนั้นถูกทำลายไป คนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่ามันมีลำแสงสีทองพุ่งจากวิหารขึ้นไปสู่อวกาศ ที่มิสเตอร์หยางนำเรื่องนี้มาบอกกับแฮนเซนก็เพราะว่า ในวันที่เจ็ดของเดือนก่อนเป็นวันที่เขากับมิสเตอร์เหมิงขุดไข่ยีนของแฮนเซนขึ้นมา เขาจึงคิดว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันระหว่างเหตุการณ์ทั้งสอง มันมีเรื่องแบบนั้นด้วยอย่างนั้นเหรอ ว่าแต่การที่แผ่นดินไหวและทำให้สิ่งก่อสร้างพังทลายมันเป็นเรื่องปกติไม่ใช่หรือยังไง แฮนเซนถาม แผ่นดินไหวถือเป็นเรื่องปกติสำหรับเมืองอื่น แต่เมืองกำแพงหยกนั้นเป็นสถานีอวกาศที่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยมือคน แบบนั้นมันจะเกิดแผ่นดินไหวได้ยังไง มิสเตอร์หยางพูด หลังจากที่คิดอยู่ชั่วครู่แฮนเซนก็ถามขึ้นมาว่า วิหารอัลฟาของราชวงศ์ฉินนั่นอยู่ที่ไหนกัน คนปกติไปที่นั่นไม่ได้ มิสเตอร์หยางรีบตอบ มันมียอดฝีมือหลายคนที่คอยเฝ้าที่นั่นเอาไว้ โดยปกติแล้วมีเพียงแค่สมาชิกของราชวงศ์ที่จะไปที่นั่นเพื่อทำการสักการะบูชาในงานพิธีต่างๆ
หลังจากที่ได้ยินว่ามีเรื่องแบบนั้นอยู่ด้วย แฮนเซนก็ตัดสินใจจะหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ มิสเตอร์หยางนั้นไม่ได้รู้อะไรมาก เขาบอกกับแฮนเซนเกี่ยวกับข้อมูลทั่วๆไปเพียงเท่านั้น ถึงแม้งานพิธีกรรมจะถูกจัดขึ้นที่วิหารของราชวงศ์ทุกปี แต่คนปกตินั้นไม่สามารถเข้าไปใกล้ได้ อย่างมากที่สุดพวกเขาก็ทำได้แค่ถ่ายภาพเหตุการณ์จากระยะไกล ด้วยเหตุนั้นมันจึงพอจะมีข้อมูลเกี่ยวกับวิหารของราชวงศ์อยู่บ้างในอินเทอร์เน็ต แฮนเซนทำการค้นหาข้อมูลอยู่สักพักและได้รู้เกี่ยวกับตำแหน่งที่ตั้งของวิหารอัลฟาของราชวงศ์ฉิน เขายังได้รู้อีกว่าวิหารนั้นมีรูปลักษณ์ภายนอกเป็นยังไง
ทำไมวิหารนี้ถึงได้ดูเหมือนกับวิหารโลหะที่ไทอีซ่อมแซม
แฮนเซนมองไปที่วิหารในภาพวิดีโอด้วยความแปลกใจ นอกจากที่ภายนอกของวิหารนี้จะดูเก่าแก่แล้ว รูปลักษณ์ของวิหารอัลฟาของราชวงศ์ฉินนั้นดูเหมือนกับวิหารโลหะไม่มีผิด แต่ที่ด้านหน้าของวิหารถูกเขียนเอาไว้ว่าวิหารอัลฟาฉินแทนที่จะเป็นวิหารโลหะ แฮนเซนตัดสินใจจะไปดูวิหารนั้นด้วยตัวของเขาเอง เพราะยังไงซะถ้าเขาต้องการจะเข้าไปในวิหารเขาก็ต้องสอดแนมให้ดีก่อน สภาพของวิหารในตอนนี้แตกต่างไปจากเมื่อก่อน มันมีหลายจุดของวิหารที่พังทลายลงมา ด้วยเหตุนั้นการที่วิหารมีขนาดใหญ่โตถึงแม้วิหารนั้นจะมียามรักษาการเฝ้าอย่างหนาแน่น แต่มันก็เป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะคุ้มกันวิหารอย่างทั่วถึง แฮนเซนไม่กล้าจะเข้าไปใกล้มากจนเกินไป เขาเพียงแค่เดินไปรอบๆวิหารเพื่อหาว่ามันจะมีหนทางที่จะแอบเข้าไปได้ไหม แต่ไม่นานหลังจากนั้นเขาก็ต้องขมวดคิ้ว การป้องกันวิหารนั้นแน่นหนากว่าที่เขาคาดเดาเอาไว้ มันมีเครื่องมือต่างๆติดตั้งเอาไว้ทั่ววิหาร ด้วยเหตุนั้นการที่เขาไม่สามารถใช้วิชาจีโน่ได้ มันก็เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะแอบเข้าไปในวิหารโดยที่ไม่ทำให้คนอื่นรู้ตัว แฮนเซนไม่รู้ว่าเขาคิดไปเองหรือเปล่า แต่เขารู้สึกว่ามีบางสิ่งที่อยู่ภายในวิหารกำลังเรียกหาเขา มันเรียกให้เขาเข้าไปข้างใน แต่น่าเสียดายที่แฮนเซนไม่สามารถเข้าไปข้างในได้ ด้วยเหตุนั้นเขาจึงล้มเลิกความคิดที่จะเข้าไปในวิหาร เขาจำเป็นต้องคิดหาทางอื่น ในระหว่างที่เดินทางกลับไปยังที่พักแฮนเซนก็เห็นอาหารว่างที่ดูน่าอร่อย เขามองดูเวลาและสังเกตเห็นว่ามันใกล้จะถึงเวลาอาหารกลางวันแล้ว ดังนั้นเขาจึงซื้อพวกมันกลับไปด้วย ในตอนที่เขากลับมาถึงที่พักแฮนเซนก็เรียกมิสเตอร์หยาง เจียงปู้กู่และคนอื่นๆให้มากินอาหารด้วยกัน ดูเหมือนว่ามีเพียงแค่หลี่ปิงอยู่ที่ไม่อยู่ พวกเขาห้าคนนั่งรอบโต๊ะอาหาร ขณะที่แฮนเซนนำอาหารที่ดูเหมือนกับพายออกมาและกำลังจะเริ่มกิน จู่ๆเจียงปู้กู่ก็หยุดเขาเอาไว้
นายน้อยกินสิ่งนี้ไม่ได้
เจียงปู้กู่พูด แฮนเซนวางพายลงและถาม
ข้ากินพายนี้ไม่ได้
เจียงปู้กู่พยักหน้า
ในจักรวาลนี้มียีนเลสอยู่มากมาย ไม่สำคัญว่าพวกมันจะเป็นยีนเลสระดับสูงหรือระดับต่ำ ทุกยีนเลสนั้นจะมีลักษณะเฉพาะตัว ถ้าพวกมันถูกใช้ในทางที่ถูก แม้แต่ยีนเลสระดับต่ำก็เป็นอะไรที่มีประโยชน์ มันจึงมีคำกล่าวที่ว่ามันไม่มียีนเลสที่เป็นขยะ มันมีแต่ผู้ใช้ยีนเลสที่เป็นขยะ เจ้าจะบอกว่ามันมียีนเลสอยู่ในพายนี้อย่างนั้นเหรอ
แฮนเซนขมวดคิ้ว เจียงปู้กูบอกให้คนอื่นๆวางชิ้นพายลงและพูดต่อไปว่า
ถ้าข้าดูไม่ผิดแล้วก็ มันมีแมลงกินอวัยวะอยู่ในพายนี้ ถ้านายน้อยกินพายนี้เข้าไป พวกมันจะเติบโตอย่างรวดเร็วในร่างกายของนายน้อย พวกมันจะกินอวัยวะภายในทั้งหมดของนายน้อยจนไม่เหลืออะไร ถึงแม้พวกมันจะมีแค่ยีนเลสระดับมาควิส แต่ในสมัยอดีตมีผู้ใช้ยีนเลสระดับเทพเจ้ามากมายที่ต้องตายเพราะแมลงกินอวัยวะพวกนี้ แมลงกินอวัยวะนั้นเป็นยีนเลสที่หาได้ยากมากๆ ข้าไม่แน่ใจว่านายน้อยไปล่วงเกินใคร พวกเขาถึงขนาดใช้วิธีการแบบนี้ ในพายนี้มีแมลงกินอวัยวะอยู่ถึงหกตัว เห็นได้ชัดว่าพวกเขาต้องการจะฆ่านายน้อย
แมลงกินอวัยวะ สีหน้าของมิสเตอร์หยางเปลี่ยนไป เขารู้ว่าแมลงกินอวัยวะนั้นน่ากลัวขนาดไหน สีหน้าของแฮนเซนเปลี่ยนไปเช่นกัน ตัวเขาเองไม่ได้หวาดกลัวแมลงกินอวัยวะ แต่มนุษย์ของจักรวาลนี้แตกต่างออกไป ถึงแม้มันจะมียอดฝีมืออยู่มากมายที่สามารถทำลายท้องฟ้าและผืนดินได้ แต่ร่างกายที่แท้จริงของพวกเขาไม่ได้แข็งแกร่งเท่าไหร่ มันมีแค่ตอนที่พวกเขารวมร่างกับยีนเลสเท่านั้นที่ร่างกายของพวกเขาจะแข็งแกร่งขึ้น ซึ่งเมื่อเทียบกับแฮนเซนที่วิวัฒนาการร่างกายของตนเองแล้วมันแตกต่างกันอย่างมาก ถึงแมลงกินอวัยวะจะเข้าไปในร่างกายของแฮนเซน พวกมันก็ไม่ส่งผลอะไรต่อเขา แต่สำหรับมิสเตอร์หยางและคนอื่นๆแล้วพวกมันคือหายนะ แม้แต่คนอย่างเจียงปู้กูก็ไม่แน่ใจว่าจะรอดชีวิตจากพวกมันได้ เจียงปู้กูหยิบมีดขึ้นมาและตัดพายเปิดออก เขาเขี่ยเนื้อที่อยู่ภายในพายออกมาและภายในเนื้อนั้นมีแมลงขนาดเล็กตัวหนึ่งอยู่ ขนาดของมันพอๆกับเม็ดงาด้วยเหตุนั้นถ้าไม่สังเกตดีๆมันก็ยากที่จะสังเกตถึงมันได้ ซึ่งโดยปกติแล้วผู้คนจะไม่หั่นเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเพื่อตรวจสอบสิ่งที่อยู่ข้างในก่อนที่พวกเขาจะกินเข้าไป ใบหน้าของทุกคนดูแย่ และคนที่อยู่แย่ที่สุดเองก็คือตัวแฮนเซนเอง ถ้าเจียงปู้กูไม่อยู่ที่นี่ด้วยมิสเตอร์หยางและคนอื่นๆก็อาจจะไม่รอด
ไม่ต้องกังวล ถึงแม้แมลงกินอวัยวะจะน่ากลัว แต่พวกมันไม่มีพิษภัยอะไร ตราบใดที่พวกมันอยู่นอกร่างกายของพวกเรา พวกมันจะหลับไหลและไม่ทำอะไรทั้งนั้น ดังนั้นไม่มีความจำเป็นต้องกลัวพวกมัน
เจียงปู้กูหยิบเอาแมลงกินอวัยวะทั้งหกตัวออกมาและใส่พวกมันลงไปในถ้วยใบหนึ่ง ถึงแม้พวกมันจะถูกย้ายไปอยู่ในนั้น พวกมันก็ไม่ขยับเขยื้อนแม้แต่น้อย แฮนเซนถามขึ้นว่า
เจ้าหาได้ไหมว่าใครกันที่จะทำเรื่องบาปนี้
เจียงปู้กูส่ายหัว
ถ้าพวกเรามียีนเลสกระจกนภาอยู่ พวกเราก็อาจจะหาตำแหน่งของคนที่วางแผนฆ่านายน้อยได้ น่าเสียดายที่ยีนเลสนั้นเป็นสิ่งที่หาได้ยากมากๆภายในอาณาจักรชิน
แฮนเซนมองไปที่เจียงปู้กูและถาม
จะเกิดอะไรขึ้นถ้าพวกมันเข้าไปในร่างกาย เจ้าของพวกมันจะสัมผัสถึงเรื่องนั้นได้ไหม เมื่อแมลงกินอวัยวะเข้าไปในร่างกายแล้ว เจ้าของของพวกมันจะสัมผัสถึงเรื่องนั้นได้
เจียงปู้กูพูด
โดยปกติแล้ว ด้วยความเร็วในการขยายพันธุ์ของแมลงกินอวัยวะ พวกเราจะตายภายในสามวัน อวัยวะภายในร่างกายของพวกเราทั้งหมดจะถูกกินจนไม่เหลือ
แฮนเซนพยักหน้า เขาหยิบแมลงกินอวัยวะทั้งหกขึ้นมาและเดินออกจากห้องไป หลังจากที่เขาพ้นสายตาของคนอื่นๆแล้ว แฮนเซนก็ใส่แมลงกินอวัยวะทั้งหกเข้าไปในปากของเขาและกลืนพวกมันเข้าไป หลังจากนั้นเขาก็เดินออกไปข้างนอก
มันได้ผล
โลจิวที่ซ่อนตัวอยู่ใกล้ๆกับโรงแรมที่แฮนเซนพักอยู่นั้นรู้สึกดีใจเมื่อสัมผัสได้ว่าแมลงกินอวัยวะเริ่มจะทำงาน ไม่นานหลังจากที่เขารู้สึกว่าแมลงกินอวัยวะกำลังถูกเคลื่อนที่ ด้วยเหตุนั้นเขาจึงตามการเคลื่อนไหวของพวกมันและเขาก็ได้เห็นแฮนเซนเดินออกมานอกโรงแรมตามลำพัง เขาคิดว่ามันน่าแปลก เขาขมวดคิ้วและคิดกับตนเอง
แปลกจริงๆ ทำไมแมลงกินอวัยวะทั้งหกถึงอยู่ในร่างกายของเขา
แต่หลังจากนั้นเขาก็คิดว่าแบบนั้นมันก็ดี การที่แมลงกินอวัยวะถึงหกตัวอยู่ภายในร่างกายของแฮนเซนมันจะช่วยเร่งเวลาที่พวกแมลงจะกินอวัยวะภายในของแฮนเซน โลจิวนั้นไม่คิดว่าจะมีใครที่รอดจากการถูกกินโดยแมลงกินอวัยวะได้ ตอนนี้เมื่อในร่างกายของแฮนเซนมีแมลงกินอวัยวะถึงหกตัว เขาก็เชื่ออย่างสนิทใจว่าแฮนเซนต้องตายอย่างแน่นอน
เด็กน้อยเอ้ย เจ้าจำเป็นต้องโทษตัวเองในเรื่องนี้ มันเป็นความผิดของเจ้าที่ไปล่วงเกินมิสเตอร์จิน
โลจิวหัวเราะอย่างชั่วร้าย โลจิวใช้พลังในการสัมผัสแมลงกินอวัยวะเพื่อติดตามแฮนเซนไป เขายังจำเป็นที่ต้องเอาแมลงแปดเสียงกลายพันธุ์มาจากแฮนเซน เขาคิดที่จะไปเอามันมาหลังจากที่แฮนเซนตายไปแล้ว โลจิวสัมผัสได้ว่าแมลงกินอวัยวะนั้นเริ่มจะขยายพันธุ์อย่างรวดเร็วภายในร่างกายของแฮนเซน พวกมันมีจำนวนมากจนเขารู้สึกแปลกใจ
ดูเหมือนว่ามันจะใช้เวลาเพียงแค่ครึ่งวันเพื่อทำให้งานนี้เสร็จ ด้วยการทำงานที่ดีขนาดนี้ มิสเตอร์จินจะต้องให้รางวัลอย่างงามกับข้าเป็นแน่
โลจิวตามหลังแฮนเซนไปสักพักแล้วเขาก็เห็นแฮนเซนเดินไปซื้ออาหารบนร้านค้าที่ตั้งอยู่ริมถนน โลจิวหัวเราะอย่างชั่วร้ายและพูดในใจว่า เขาไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นกับเขา เขายังมีหน้ามาซื้อหาอาหารกินอีก เขาเป็นเหมือนกับหมูอ้วนโง่เขลาที่เอาแต่กินอย่างเดียว
ทันใดนั้นสีหน้าของแฮนเซนก็เปลี่ยนไป เขาเอามือกุมท้องของตัวเองและย่อตัวลงไปด้วยความเจ็บปวด หลังจากนั้นเขาก็เริ่มวิ่งออกไปในทิศทางของโรงพยาบาล เขาวิ่งไปตามถนนแล้วเข้าไปในตรอกที่ไร้ผู้คน เขาล้มลงไปบนพื้นและเริ่มร้องโอดครวญขณะที่ร่างกายของเขาสั่นรัว มันดูเหมือนกับว่าเขากำลังจะตาย เมื่อเห็นว่าไม่มีใครภายในตรอกนั้น โลจิวก็คิดว่านี่เป็นโอกาสเหมาะและคิดว่ามันไม่มีความจำเป็นที่ต้องซ่อนตัวอีกต่อไป เขาจึงเดินเข้าไปในตรอกและเดินเข้าไปหาแฮนเซน
พยายามทำตัวให้ฉลาดกว่านี้ในตอนที่เจ้าไปเกิดชาติหน้า จะได้ล่วงเกินคนที่เจ้าไม่อาจจะล่วงเกิน
โลจิวพูดก่อนที่จะเอื้อมมือออกไปเพื่อจับตัวแฮนเซน แต่ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกว่ามีบางสิ่งผิดปกติ หลังจากที่ผู้คนถูกกินโดยแมลงกินอวัยวะ พวกเขาจะมีเลือดไหลออกมาเป็นจำนวนมาก แต่เขาไม่เห็นเลือดแม้แต่นิดเดียวบนตัวของแฮนเซน โลจิวเห็นว่าท่าไม่ดีและต้องการจะหันกลับเพื่อหนีไป แต่ทันใดนั้นก็มีคนคนหนึ่งเข้ามาขวางหน้าเขาเอาไว้ ก่อนที่จะจับที่คอและยกตัวเขาขึ้น จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ